สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมยันเดเระกันนะ วันนี้จะทำให้โคโคนะดับอนาถด้วยไฟไป แล้วก็จะไปเอาถังน้ำมันกับกระมัง ไปไป ดูซิว่าเราจะไปเอาอะไรมาบ้าง อ่าเอาเลย เออ อืมใส่เลย ใส่น้ำมันแล้วก็วิ่งหนี แล้วก็มาเตรียมไว้ แล้วต้องกำจัดโคโคนวย เอ้ย โคโคนะ ต้องจัดโคโคนวย เอ้ย ไม่ใช่ดิ โคโคนะ พูดผิดตลอด แต่อย่าไปพูดผิดนะ นางหนังหัวใจของเราไม่ใช่โคโคนวย เขาชื่อโคโคนะ มันอย่ามาติดตลก จัดการนาง ฟาด ว่ะ ไม่โดน แล้วจะลงไปคว่ำอะไรอย่างนั้นไม่รู้ จะมาขีด ไปโดน ว้าย โดนแล้ว เย้เย้เย้ หนังหัวใจเราดับมานาน ทั้งแก๊ง ทั้งแก๊งเรนโบว์แล้วรุ่นพี่ก็เห็น รุ่นพี่กับแก๊งเรนโบว์ของโคโคนะก็หนีไปเรียบร้อย ดูแก๊งของโคโคนวย เอ้ยโค
ฉี่ยังเหรอ
ฮะ
ฉี่ยัง
ฉี่ละ ดูสิ มันมาหลบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย หลบตรงนี้ไม่เนียนเลยนะ เราก็เซ็นเซอร์นิดนึง มีเซ็นเซอร์แบบเบอร์เบอร์ เซ็นเซอร์แบบเบอร์เบอร์หน่อย เพราะเราใช้กัน เพราะเราใช้เข็มฉีดยาไง รูปปอกเรียบร้อย